คนคนคน
พี่ถ่ายแล้วบอกนะนับนะ
ถ่ายแล้วเนี่ย
เอาเหรอ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้ผมอยู่กับช่อง
นี่หรือได้ซ่อมไม่ได้
หรือได้ซ่อมไม่ได้
ซ่อมไม่ได้
หรือยังไงซ่อมไม่ได้
มันมันอย่างนี้พี่มันมันจริง ๆ แล้วอะผมก็ไม่ใช่ช่างเลย ก็เลยว่าจะทำยังไงดีให้มันแบบเพื่อบางคลิปเราทำออกมาแล้วมันทำไม่ได้ คือเรื่องของเรื่องเลยอะผมไม่ได้คิดจะทำ YouTube สมัยก่อนนะผม
ก่อนที่นี้จะมาเป็นยูทูบเบอร์และ creator ทางเพจ
ครับ
นี่ทำอะไรมาก่อน
บ้านผมเลี้ยงปลาสลิดแล้วผม
ปลาสลิดอร่อยบางบ่อ
อืมบ้านผมนี่แหละบ้านแพ้อร่อย
อร่อยไหม ที่นี่อร่อย
แต่ไม่มีแล้ว
อ๋อ
<laughs> ยังไม่ได้ขึ้น
อ๋อยังเลี้ยงปลาอยู่ไหม
เลี้ยงพี่
นี่เศรษฐี
ก็ ไม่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 ใช่ ชาวทีเขา
สนับสนุนโดยน้ำมัน Extra Safe สูตรใหม่ไปได้ไกลกว่าจาก พี ที ที Station ไม่ว่าคุณจะขับรถประเภทไหนก็คุ้มค่าในทุกเส้นทางเมื่อเติมน้ำมัน Extra Safe น้ำมันสูตรใหม่ไปได้ไกลกว่าจาก พี ที ที Station น้ำมันคุณภาพสูงที่ถูกคิดค้นมาเพื่อเพิ่มสมรรถนะให้กับเครื่องยนต์ของท่านไม่ว่าจะเป็นดีเซลเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์ก็ช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มกำลังประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นอัตราเร่งดีกว่าเดิมด้วยสารเพิ่มพลังเครื่องยนต์มากขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่า Extra Safe น้ำมันสูตรใหม่แรงได้ใจไปได้ไกลกว่าเดิมจาก พี ที ที Station อ๋อ
ชาวทีเขาแล้วก็เลี้ยงก็คือห้าหกบ่อบ่อละยี่สิบไร่สามสิบไร่อะไรเงี้ยเขาก็เลี้ยงกันไปแล้วผมไม่ได้เลี้ยงแล้วแล้วผมก็ขายลอตเตอรี่นะครับสักสองปีที่แล้วผมขายลอตเตอรี่
ย้อนไปเมื่อสองปีที่แล้ว
พี่เห็นสายสี่ไหม
สายเห็นสายสี่
อืมสายสี่พุทธมณฑลสายสี่เนี่ยถ้าคนทุกทุกคนเคยไปนะสายสี่นะมันจะมันจะเป็นทางยาวๆใช่ไหม
ไม่รับ เลย อ่ะ
เย็นสารยาผมปั่นวีลแชร์ข้างถนนนะยาวไปเลยแล้วผมก็ขับซาเล้งไปใช่ปั่นวีลแชร์ขายลอตเตอรี่
ขายลอตเตอรี่ เฮ้ยอยู่อย่างนี้กี่ปี
น่าจะปีสองปีได้มั้งเงินดีมากเลยขายลอตเตอรี่ในช่วงนั้น
แล้วจับพลัดจับผลูยังไงจากคนขายลอตเตอรี่วันนั้นมาเป็นยูทูบเบอร์
สถานการณ์โควิดเข้ามาพี่เออ
วิกฤตมีโอกาสมา
เออพอโควิดมันเข้ามาปุ๊บผมเป็นลูกหอบผมก็ขายลอตเตอรี่ไม่ได้แล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราขายลอตเตอรี่ไปเนี่ยเราจะต้องเจอคนเยอะแยะมากมายใช่แล้วอาจจะติดโควิดก็ได้
เกี่ยวกับปอดอ่า
ใช่ผมเลยไม่เอาดีฝ่าก็หยุดอยู่บ้านพักหนึ่งแล้วไปบวชไปบวชไปบวชสึกออกมาในช่วงที่บวชเนี่ยผมชอบนั่งสมาธิด้วยผมชอบไหว้พระ
ครับ
ในตอนนั้นนะครับผมก็สวดมนต์นั่งสมาธิเสร็จแล้วผมก็เออเราเราต้องทำ YouTube นะอืม
ความสามารถของตัวเองต้องมาทางนี้ตัวเองต้องมาทางนี้
ไม่มีพี่ไม่มี
เอ้าเริ่มจากอะไรคลิปแรกจำได้ไหม
ผมก็เลยทำคลิปลง TikTok อย่างเดียวเลย
จำได้พี่ต่อเรือบังคับ
สมัยก่อนยังจะทำอะไรก็ได้จะทำระบุ้ม
โอ้คือมาตั้งแต่ตอนนู้นเลย
ใช่
ระบั้มอะไรเงี้ย
เริ่มเริ่มจากที่ไม่มีอะไรเลยที่บ้าน
ทำไปเลยแม่งไม่ห้ามผมทำเลยผมก็ทำทำลงทุกวันแล้ว YouTube หยุดเลย
ไม่มีอะ มีคัตเตอร์หนึ่งอันแล้วก็คีมล็อกเนี่ยของพ่อมีคีมล็อกหนึ่งตัว
หยุดเลยไม่ทำแล้ว หยุดนะเราก็ลองโทรศัพท์เนี่ยตั้งถ่ายกล้องเครื่องไม่มีล็อกใช้โทรศัพท์ถ่ายเอาโทรศัพท์เนี่ยถ่ายลงไปพอถ่ายแล้วก็เอามาตัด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 หนึ่งเดือนคนดูเก้าสิบวิวเซ็งแล้วหนึ่งเดือน
ไม่เอาแล้วเริ่มฟอแล้ว
อืม
เฮ้ยไม่ฟอด้วย
ไม่มีทางไม่ไม่ฟอ ผมก็ไปดู TikTok สมัยนั้นเลยในยุคนั้นโอ้แต่ที่ว่ายุคยุค
โอ้
TikTok ยุคยุค
นานแล้วนะ
TikTok เนี่ยคือ
ยุคหลังแล้ว
สมัยคนยังไม่รู้จัก TikTok เลย
อ่ามัน
โอ้โหคนตอนนั้นคนกำลังเห่อ
เออ
YouTube มาก
อ่ามีแต่ TikTok อย่างเดียวโฆษณาใน YouTube อ่ะ
อ่า
จำได้เลย
ผมก็มาเล่นปุ๊บเอ๊ะทำไมเราลงคลิปกากๆเลยคลิปห้าวิเนี่ย
คนดูเยอะ
โอ้คนดูแม่งดูเก้าร้อย ไม่ใช่ว่าจะไม่ทำนะ
อ่ะ
ขาไว้ก่อน
เบรกไว้ก่อน
เบรกไว้ก่อนมาทำตรงนี้คนเห็นเราเยอะ
อืม
ทำตัวตนจาก TikTok เลยพอคนติดตามใน TikTok เราระดับหนึ่งแล้วเป็น เอฟ ซี กันแล้วผมก็จะชวนคนจาก TikTok เนี่ยเข้า YouTube เราทำคลิปตอนนั้นมันทำคลิปได้แค่ห้าวิผมทำคลิปเลยแม่น่าเสียดายมากเลยที่เวลามันสามารถอัพได้ไม่พอเอ่อเชิญไปดูคลิปเต็มแล้วกันทาง YouTube ช่องหรือได้ซ่อมไม่ได้ปุ๊บเท่านั้นแหละพอลงไปจากคนดูเก้าสิบตูมเดียววันเดียวจากผู้ติดตามมานะแค่แค่
ครับ
สามพัน คนมั้ง
เป็น
สองหมื่นห้าพัน
เย็ดเค
วันเดียว
วันเดียวเนี่ยนะ
โอ้
แล้วทีนี้พี่ถามแทนคนดูคำว่าลื้อได้ซ่อมไม่ได้มันมาจากอะไรมันแกลื้อได้แต่แกซ่อมได้
ผมมาเรียนมาน้อยผมเรียนมาน้อยผมก็เขาผมก็เลยคิดว่าจะตั้งชื่อยังไงวะให้ครั้งเดียวมาได้ยินแล้วมันจำได้เลย
เออ
ก็ตั้งนี้ modify มั่งอะไรก็ตั้งไปเรื่อยตั้งเรื่อยเปื่อยเลยนะ
อ๋อมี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 การตั้งชื่อมาก่อนแต่เปลี่ยนไปเรื่อย
ยังไม่ได้เปลี่ยน
เอ้า
คิดเปลี่ยนเปลี่ยนในกระดาษเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยเลยชื่อช่องอ่ะที่เราตั้งอ่ะคือมันอย่างนี้พี่เอสพอเรารู้ว่าเรากำลังจะทำสายช่างยาวแล้วใช่ไหม
คิดไว้ก่อน อ่ะ
เราก็ต้องรื้อดิเมื่อเรารื้อเสร็จแล้วใช่เมื่อรื้อเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องซ่อมถ้ามันรื้อได้ซ่อมได้ฟังดูมันก็ปกติ
อ่าเลื่อนอะไรแล้ว
ใช่ไหมพี่แต่ถ้าเราบอกว่าเรารื้อได้ซ่อมไม่ได้เมื่อได้ยินครั้งแรกอ่ะเอาสำหรับคนที่ได้ยินครั้งแรก
เออหรือได้ซ่อมได้ เออมันแปลกๆนะมันติดหูนะ
มันจะเออมันจะแบบ
มันติดหูนะ
มันยังไงวะแล้วก็คนก็จะหัวเราะคือแบบมันยึดมันย้อนแย้งอ่ะ
เออมันย้อนแย้งไปคนละทางเลย
ใช่ ใช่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 
ลื้อไปแล้วกูซ่อมไม่ได้
ใช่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 แต่ด้วยความที่คนถามกันเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็น
แต่ แล้วนี้เอาความรู้มาจากไหนเกี่ยวกับ
ช่องที่แบบใหญ่ๆที่เขามาถามนะสมัยไม่
เชิงช่างว่าตัวนี้จะต้องแปลงแบบนี้
หรือมันไม่
สมัย
หรือแบบ
เห็นเป็นรอเรือเลยก่อนนู้นน่ะมาน้อยนะปห้าผมก็ปห้าปหกผมไม่มีวุฒิหรอกไม่จบพอเรียนมาน้อยปุ๊บคำว่ารื้อเนี่ยเราก็ต้องเอามาเปรียบเทียบเราไม่รู้ว่ามัน
ก่อนเนี่ยสมัย ผมเรียน เราก็เขียนเลยหรืออย่างเช่นเราจะทำเครื่อง
เป็น
จะต้องเป็น
สักตัวเนี่ย
ลอลิง
เออผมก็เลย
สมมตินะว่าเราจะทำเครื่อง
อ่า
เป็นรื้อรื้อรื้อลอลิงไป
แมลงเราก็รู้แล้วเจ็ตสกีเนี่ยแม่งแรงจริงเครื่องแม่งแรงกำลังอัดมันเยอะ
ไม่ใช่รื้อที่รื้อจริงๆเป็นรอเรือ
เราก็ไปเช็คซีซีเบ้าฝาเลยนะมันหยอดไปในซีซีเบ้าฝาแล้วดูดิว่ากำลังอัดของซีซีเบ้าฝามาเท่าไหร่
ไม่ใช่ ก็เลยเป็นรื้อลอลิงก็รื้อได้ซ่อมไม่ได้ผมก็ตอบไปตามตรงเลย ก็ประมาณนั้นเนี่ยพี่
เชื่อไหมว่านี่คือบุคคลต้นแบบในวงการ YouTube สายประดิษฐ์ของประเทศระดับหัวของประเทศ
ไม่เชื่อ
หนึ่งในสามพี่ว่ามีนี้
ผมไม่เชื่อว่าผมไม่ได้เก่งอะพี่ผมไม่มีศักยภาพอะไรขนาดนั้น
นี่ยังเชื่อว่านี้ไม่มีศักยภาพ
มันไม่ได้เก่งแบบนั้นไม่ได้เก่งแบบอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าให้ทำทำได้ผมพยายามจะทำทำได้แต่ถ้าให้แบบ
แล้วนี่เอา
ผมชอบเล่นอะไรแปลกๆใช่ไหมพี่
อ่ะ
แล้วพอเราพอเราจะเล่นปุ๊บเราก็ต้องเอามาเปรียบเทียบ แล้วก็มาแล้วก็มาเทียบกับมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาหารกันให้มันแบบให้มัน balance กันนะ
สำหรับคนไม่จบป ห้า
พอขึ้นมหนึ่งปุ๊บไม่กี่เดือนก็ออกเลยไม่ได้เรียนต่ออยู่ตามยอดไม้ตามอะไรเงี้ย
โอ้ ตามยอดไม้คือ
ต้นไม้หนีเรียนไงพี่
อ๋อ
หนีเรียน
เกณฑ์หนีเรียนบนต้นไม้
ใช่ เราก็เลยมาเทียบว่าเราจะทำอะไรดีเมื่อเราจะทำเคมีตัวนี้เมื่อเราจะเอาโซเดียมมาผสมกับโพแทสเซียม ถ้าเราใส่เนี่ยลงไปเนี่ยเฮ้ยมันลมดำโลหะได้มันลมดำปืนได้มันลมดำอะไรต่ออะไรได้หลายอย่าง
เออ
แล้วถ้าเกิดว่าเราเอาเกลือเนี่ยเออทำไมเขาถึงได้เรียกว่ากรดเกลือทำไมเขาถึงได้เรียกว่ากรดเกลือวะเรานึกในใจแสดงมันต้องเอาเกลือมาช็อตกับน้ำแน่เลยมันจะกลายเป็นกรดเกลือผมก็เอาเกลือมาช็อตเอาสายไฟลงไปช็อตคั่วละลายไอ้ตัวเกลือแกงเนี่ยพอเราเอามาช็อตในน้ำพอช็อตในน้ำปุ๊บสายไฟมันละลายแสดงว่าแม่งต้องทำอะไรต่อได้แน่ผมไปเอามีดสแตนเลสมาหนึ่งอันแล้วผมก็แกะพัสพัสเทปเนี่ยแกะให้เป็นคำว่า เอ็น ไอ ก็คือชื่อผมแหละก็เอาไอ้นี่ขีดแล้วไม่รู้ว่าเราจะขีดอะไรได้ใช่ไหมก็เอาชื่อผมนี่แหละสมัยก่อนที่แบบเราจะวาดเป็นลายหน้ากากคาบูอะไรเงี้ยมันไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็เอาชื่อเรานี่แหละ
อ่าอ่า
เอ็น ไอ ขีดเป็นสี่เหลี่ยมๆแล้วก็แปะแล้วเอาอีกขวดเนี่ยมาช็อตแบตนะแล้วเอาน้ำเกลือเนี่ยทาที่สำลีแล้วเช็ดพี่เชื่อไหมว่ามันฉลุลายออกมาเป็นลายกระหนกสวยเลยทีนี้ผมเลยคิดใหม่
แล้วเป็นไงต่อผล เป็นการเจอโดยบังเอิญด้วยไหม
ประมาณประมาณนั้นพี่ก็คือแบบเราต้องการทำกรดไฮโดรคลอริกหรือกรดเกลือออกมาเนี่ยแต่ลองไปเรื่อยๆมันก็เจอไปเรื่อย
ทำไมพี่เห็นเครื่องมือช่างนี่คือลง ซี เอ็น ซี ชัดๆเลยหรือลงกลึงชัดๆเลยเครื่องเต็มไปหมดทั่วทั่วบ้านเลย
อืม มัน มันเป็นอย่างนี้พี่
มันเกิดจากอะไรเนี่ย
ตอนแรกอ่ะเราก็ไปคือโรงกลึงเขาก็มีงานของเขาเยอะเลยนะป้อนมาตลอดในโรงกลึงอยู่แล้วเมื่อเราจะฉลุเหล็กชิ้นหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องวิ่งไปที่โรงกลึงโรงนู้นโรงนี้เพื่อให้เขาทำบางโรงก็มีงานคาอยู่บนเครื่องมั่งก็ต้องรอเจ็ดวันบางโรงก็ต้องรอสองอาทิตย์
อืม
สิบสี่วันบางโรงก็ต้องรอสามวันซึ่งผมต้องการเดี๋ยวนั้นแค่แค่เอาแป๊บใส่ไปแล้วก็ล้วงรูให้มันใหญ่ขึ้นล้วงรูให้มันใหญ่ขึ้นมันคือขยายรูอะแค่เนี้ยต้องรอถึงเจ็ดวันถึงสามวันอืมเราก็เลยแบบถ้าเป็นอย่างนั้นมันนานนะนะ
เราเราคนทำคลิปอ่ะเราคิดเองเราเราคิดได้แล้วเราอยากจะทำเลย
ต้องทำเลยพี่เรา
เรารอไหมเราไม่อยากรอ
เราถ่าย คนดูไงด้วยความว่าเราจะต้องลงคลิปให้มันสม่ำเสมอ
ถูกต้องครับ
เราก็เลยต้องอืมยืมตังค์แม่มาซื้อเครื่องซื้อเครื่องเครื่องเครื่องกลึงเครื่องมิลลิ่ง
ไหนคือเครื่องแรก
เนี่ยเนี่ยคู่เนี้ยพอเข้ามาถึงปุ๊บเครื่องเป็นสามเฟสเลยต้องเปลี่ยนไฟเป็นไฟสามเฟสเข้าบ้านอีกแต่โดนไฟอีกหน่อยหนึ่งก็ไม่จบแต่เป็นเงินก็พ่อแม่ช่วยหมดแล้วครับพ่อแม่ซื้อให้ก็ซื้อแล้วเราก็ได้เงินมาผ่อนจ่ายจนหมดเลย
อืม ก็เลยต่อเนื่องมาเรื่อยๆจนจนเราเห็นทุกวันนี้
ใช่ครับตอนแรกผมตอนที่ผมทำ YouTube ได้เงินเงินเดือนแรกมาหมื่นหกผมไม่มีหรอกนะเครื่องกลึงพวกอะไรเงี้ยผมไปซื้อพวก
อ่า
ครีมอ่าไม่ใช่ครีมล็อกลังลังลังบล็อก
ปัจแจอ่าอ่าปัจแจ
ประแจ ตู้เชื่อมตู้เชื่อมเนี่ยต้องมีเลยและอันดับแรกเลยตู้เชื่อม
อ่า
ลูกหมูผมไปเดินตลาดมือสองตัวละสามร้อยห้าร้อยตัวหินเจียตัดเหล็ก
อ่าอ่า
ไฟเบอร์อุปกรณ์พวกนี้ที่เราต้องมีหลักๆเนี่ยต้องมีเลย
แล้วช่วงปีแรกๆเหมือนนี้เคยคุยกับพี่เอสว่าปีแรกๆเนี่ยคือเรารับสปอนเซอร์ของเป็นหลักเงินไม่ต้องเป็นไรแต่ว่าขอของเป็นหลักสมัยนั้นของเข้าเยอะไหม
ผมพูดถึงบริษัทนั้นได้ไหม
ได้เอา
ที่แบบดีมากเลยคือบริษัทเกียงไทยวัฒนาคือมาตั้งแต่ทีแรกเลยแล้วแบบอยู่แบบสนับสนุนมาตลอดเลย
โอ้ จนถึงทุกวันนี้
ครับเครื่องปั่นฟงเครื่องปั่นไฟส่งมาโบวงโบเวอร์อะไรแบบยี่ห้อดีๆแบรนด์ดีๆผมแค่บอกว่าผมต้องการสว่านที่มีกำลังเยอะๆสักหนึ่งตัวเพื่อเอามาใส่มาใส่รถเนี่ย
ครับ
จะมีพี่คนหนึ่งที่เขาคอยตอบแชทเราชื่อพี่เพชรแกดีมากเลยบอกจะเขาเสนอให้แล้วบริษัทเนี่ยเขาก็เลยสนับสนุนผมโดยการเอาสว่านของดีๆมาให้เลยตัวเกือบเป็นเป็นหมื่นเหมือนกันนะ แบบอีกสองก้อนลังใหญ่ๆแล้วมาใส่รถแล้วผมก็อยากได้ตู้เชื่อมอีกอยากได้อะไรอีกพี่แกส่งมาแบบไม่อั้นเลยขอแค่บอกอย่างเดียว
ต้องขอบคุณบริษัทจริงๆครับที่ถ้าถ้าถ้าบอกว่าถ้าไม่มีบริษัทคอยสนับสนุนก็วันนั้นก็คงจะยากกว่านี้
บริษัท จริงๆครับ เราต้องซื้อเอง ใช่เราต้องเราต้องซื้อเองมันกลายเป็นเงินหมด
อืม
ผมอยากได้ตู้เชื่อม ซี โอ ทู เนี่ยผมก็ไปนั่งดูใน YouTube มีแต่รีวิวบริษัทเกียงไทยทำไมบริษัทเกียงไทยไม่เข้าเรามั่งนะเราอยากมีเราอยากมีสปอนเซอร์หลังจากนั้นมาประมาณสามเดือนบริษัทเข้ามาจริงทักมาในไลน์อะไรเงี้ยติดต่องานค่ะแต่ไม่ได้เอาตังค์ช่วงแรกไม่ได้เอาตังค์ขอเป็นของ
เป็นของ อ่า
ผมรีวิวของให้นะแต่ผมผมขอของไว้เลยไม่ได้เอาตังค์เขาด้วยความที่แบบเราเราเราไม่อยากได้เราอยากได้ของอะพี่ของเราอยากได้ของใช้อะ
มากกว่าอ่าเพื่อเพื่อมาใช้งาน
จนจนตอนเนี้ยพี่เห็นของใช้มันรกเลยไปยันหลังบ้านนู่นแล้วเป็นอะไรที่ดีมากตอนนี้ก็เลยมีของใช้เยอะแล้วส่วนเครื่องกลึงเครื่องมิลลิ่งนี่อย่างที่ผมเล่าให้พี่ฟังก็อย่างนั้นเลยขอตังไปยืมตังแม่มาแม่ก็เอ้าถ้าเองจะเอาก็เอาก็ทำตังส่วนพวก
อ่า
ซี เอ็น ซี พวกอะไรเนี่ยไอ้ตู้นี้พี่เขาให้มาด็อกเตอร์ให้มาแบบไม่คิดตังค์เลยแม้แต่บาทเดียว
แล้วก็คือนี้ไม่เอาสรุปนะครับนี่ไม่ได้จบไม่ได้จบสูงมา
ไม่ได้เรียนไม่ได้เรียน
ไม่ได้เรียนไฟฟ้าไม่ได้เรียนอะไรเลยก็คือเรียนชั้นประถมธรรมดา
ไม่เรียน ไม่เรียน ใช่
แล้วก็โดดเรียนด้วย
ใช่ ผมอยากรู้อะไรผมก็เดี๋ยวนี้มันยุคอินเทอร์เน็ตอะนะ
มันสามารถ search ได้
เราสามารถเรียนรู้ได้อะ